พวกมึงวันนี้พี่กูมันบอกว่ามันจะจับปลาให้กูกินมันสั่งไอ้เนี้ยจาก Shopee มา มันบอกว่าเรียกว่าไอ้โง่กูก็ถามว่าแล้วปลามันจะโง่เหรอวะมันบอกว่าก็คงโง่แหละไม่งั้นเขาคงไม่ทำมา มันบอกว่าต้องซ้อมไว้เพื่อแก่ๆจะมาอยู่เก็บผักจับปลาอยู่อย่างเงี้ยเพราะทำงานไม่ไหว เออเอาก็ลองดูสองชั่วโมงผ่านไปมันไปดู ก็ได้แต่ปลาตัวเล็กอะปลาซิวปลาสร้อยมันบอกว่าไม่พอกิน ต้องวางต่อรอปลาตัวใหญ่ อ่ะมันบอกอีกสักสองชั่วโมง อ่ะมันก็วางต่อ สองชั่วโมงผ่านไปไปดูใหม่ เออกูก็กะว่าวันนี้เลยปลาทับทิมทอดกระเทียมปลาตะเพียนอะไรก็ทอดกระเทียมผัดเผ็ดอะไรก็ว่าไป อ่ะดึงขึ้นมา นั่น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 มึงเห็นไหมนั่นมึงเห็นบนหัวฝาชีไหมนั่น เออมันบอกว่าปลาไหลกูก็ว่าผัดเผ็ดปลาไหลก็ได้วะเออ อ่ะแต่ปลาตัวเล็กมันหายไปไหนหมดวะก็เลยไปดูใกล้ๆไม่ใช่ปลาไหลละมึง งูเลยมึงงูเลยแดกปลากูไปหมดเลยนั่นนั่นนั่นดิ้นอีกดิ้นอีกเออ แดกตัวปลากูซะตัวอ้วนเลย ชิบหายแม่งโง่เลยมึงโง่เลยไม่ใช่ปลานะพวกกูเนี่ย โง่เลยหาปลาให้งูกินมึงอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยนะจะเลิกละกู